สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคริสตจักรแสงสว่างทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะครับในเช้าวันนี้เราก็จะมีโอกาสได้เข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าของเราด้วยกันพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเราทั้ง ด้วยความชื่นชมยินดีด้วยความรักแล้วก็ด้วยความเมตตาที่พระองค์มีให้กับเรานะครับในเช้าวันนี้เราก็จะ มานมัสการพระองค์พระเจ้าของเราผ่านบทเพลงนมัสการนะครับไม่ว่าจะเป็น บทเพลงแห่งการร้องเพลงหรือว่าบทเพลงแห่งการอธิษฐานนะครับ เราก็จะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้อยากฝากข้อพระคัมภีร์หนึ่งข้อนะครับสำหรับการนมัสการในเช้าวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดนะครับ แต่ให้ทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ยินดี ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีเป็นนิจ และขอทรงป้องกันพวกเขาไว้ เพื่อคนที่รักพระนามของพระองค์ จะปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ผมขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งครับเป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจให้เรามีใจแห่งการชื่นชมยินดีนะครับ ให้ทุกคนที่ลี้ภัยในพระองค์ยินดี ให้พวกเขาร้องเพลงด้วยความยินดีเป็นนิจ และทรงป้องกันพวกเขาไว้ เพื่อคนที่รักพระนามของพระองค์จะปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ ความชื่นชมยินดีจะเกิดขึ้นเมื่อเรา รักพระองค์เมื่อเรามารวมกันร้องสรรเสริญพระองค์ นั้นเราที่ประชุมเราทุกๆคนเรายืนขึ้นด้วยกันดีไหมครับ วันนี้จะมีทั้งบทเพลงใหม่บทเพลงเก่าผสมกันและอยากให้ทุกๆคนได้มีโอกาสที่จะนมัสการพระองค์ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียงร้องการขยับตัวหรือว่าการตบมือตามจังหวะนะครับอยากให้พี่น้องทุกๆคนได้มีส่วนร่วมในการนมัสการนะครับส่งเสียงของเราไปถึงพระเจ้าของเราด้วยกันนะครับ มอบความรักที่พระองค์ให้กับเราส่งต่อต่อไปให้กับผู้คนรอบข้างของเราให้กับครอบครัวของเราแล้วก็ที่สำคัญคืนกลับให้พระเจ้าของเราที่ยิ่งใหญ่นะครับ เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน ด้วยความชื่นชมยินดีนะครับเราจะร้องออกมาเป็นเพลงนมัสการ เราจะเข้าหาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราผู้เป็นความรักนิจนิรันดร์ เพราะเราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ที่ประชุมเราตบมือด้วยกันดีไหมครับ ตบมือตามผมได้เลยนะครับ แล้วเราจะยกมือของเราขึ้นมาพร้อมกันเพื่อร้องนมัสการพระเจ้าให้ร่างกายของเรานมัสการพระองค์ไปพร้อมกัน เราชูมือเราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามรวมกันอาเมนให้เราสรรเสริญพระองค์นมัสการพระเจ้า ยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้า ฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ วันแห่งการสรรเสริญนะครับอาเมน ให้เราชื่นชมยินดีของเราด้วยกัน เมื่อเราอยู่ในพระเจ้า พระองค์ทรงบอกว่าเราจะประทานความชื่นชมยินดีให้กับผู้คน ประทานความรักความเมตตาและพระคุณมาถึงพวกเรา เมื่อเราร้องเพลงสรรเสริญ เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะ ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเป็นเสียงไปทั่วฟ้าจนแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลง แผ่นดินก้มกราบลงสรรเสริญทานนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเราเราชูมือ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีด้วยกันนะครับ ช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญร่วมกันเราผูกพันในจิตวิญญาณ ร่วมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนจงจำนองรวมคำค้านจะไว้ใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์แผ่นดินก้มกราบลง แผ่นดินก้มกราบลงสรรเสริญทานนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรายกเสียงเราขึ้นด้วยกันนมัสการ นมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ อาเมนทุกๆวันเป็นวันแห่งการสรรเสริญพระเจ้า ให้เราร้องนมัสการของเราด้วยสุดใจของเรานะครับในเช้าวันนี้ให้เราส่งเสียงของเราออกมา ผ่านบทเพลงผ่านเนื้อเพลงให้เป็นทั้งคำอธิษฐาน และเป็นคำร้องทูลของเราถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราผู้ประทานสิ่งทั้งปวงให้ในชีวิตของเราผู้ที่อยู่เคียงข้างเราอย่างเสมอ เราตบมือไปด้วยกันเราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์ให้ร่างกายของเราชื่นชมยินดีนะยกเสียงของเราขึ้นด้วยกัน พระนามรวมกัน ชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญอาเมน เราชูมือขึ้นร้องนมัสการ ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามรวมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงที่งดงาม นี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับให้ร่างกายของเรานมัสการพระเจ้าให้จิตใจของเรานมัสการพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี เราจะยกมือของเราชูมือขวาชูมือซ้ายสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ มาเร็วมาร้อง มาเร็วมาร้องสรรเสริญพระเจ้า ร้องรำทำเพลงเต้นโรสรรเสริญพระองค์ชูมือขวาชูมือซ้ายฉันเริ่มฉลองพระองค์เราชื่นใจเรายินดีอยู่ในความรักพระองค์ พระองค์ องค์พระเยซูพระองค์อยู่ไกลไกลเราองค์พระเยซูเรามาเรายกมือขึ้นด้วยกันครับชูมือขวาชูมือซ้ายฉันเริ่มฉลองพระองค์เราชื่นใจเรายินดีอยู่ในความรักพระองค์ พระเยซู พระเยซู เรารักเรา พระเยซู อยากอยู่ใกล้พระองค์ อยากชมความงามพระองค์อยาก พระพักตร์พระองค์ อยู่กับเรา มาเร็วมาร้องสรรเสริญพระเจ้า ร้องรำทำเพลงเต้นโต้สรรเสริญพระองค์ด้วยกัน ชูมือขวาชูมือซ้ายฉันเริ่มฉลองพระองค์เราชื่นใจเรายินดีอยู่ในความรักพระองค์ องค์พระเยซูอยู่ใกล้เรา องค์พระเยซูพระองค์อยู่ใกล้ใกล้เราองค์พระเยซูเรามาสรรเสริญพระองค์ชูมือขวาชูมือซ้ายฉันเริ่มฉลองพระองค์เราชื่นใจเรายินดีอยู่ในความรักพระองค์ พระเยซู พระเยซู เรารักเรา พระเยซู อยากอยู่ใกล้พระองค์อยากชมความงามพระองค์อยากเห็นพระพักตร์พระองค์ อยู่กับเรามาเร็วมาร้องสรรเสริญ มาเร็วมาร้องสรรเสริญพระเจ้า เรานำทำเพลงเต้นโลดสรรเสริญเตรียมตัวชูมือขวาชูมือซ้ายฉันเริ่มฉลองเราเราชื่นใจเรายินดีชูมือขวาชูมือซ้ายชูมือขวาชูมือซ้ายฉันเริ่มฉลองเราเราชื่นใจเรายินดีอีกรอบนึงครับเราชูมือขวาชูมือขวาชูมือซ้ายฉันเริ่มฉลองเราเราชื่นใจเรายินดีอยู่ในความรักพระองค์ เรารักพระองค์พระเยซูเราร้องด้วยกันเรารักพระองค์ พระเยซู เรารักเรา พระเยซู อยากอยู่ใกล้พระองค์ อยากชมความงามพระองค์อยากเห็นพระพักตร์พระองค์ อยู่กับ เรา เราตบมือสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ของเราด้วยกัน พระเจ้าอยู่กับเรา ในวันนี้พรุ่งนี้ในอนาคตข้างหน้าที่ประชุมนั่งลงได้นะครับ ในช่วงเวลาแห่ง การเติบโตและก็ในช่วงเวลาแห่งการที่เราได้มีโอกาส ที่จะ เรียนรู้และรู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ มีทั้งช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดี ช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นที่พระเจ้านำพาให้เราได้รู้จักถึงความรัก ความเมตตาและพระคุณของพระเจ้า แต่ในขณะเดียวกันก็มีช่วงเวลาแห่งความท้าทาย ความยากลำบาก ความน่ากลัว ความน่ากังวล อยู่ใน ชีวิตของเราด้วยเช่นกัน ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่สิบ บันทึกว่าอย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมเจ้า เสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า และเราจะชูเจ้า ด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ใน อารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์แน่นอนว่าเราจะต้องมีความกลัว ความไม่มั่นใจ แต่พระคัมภีร์และพระเจ้านี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ยืนยันให้เรา ยึด พระเจ้าของเราไว้อย่างเข้มแข็ง พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคต และความหวังแก่เจ้า พระเจ้าบอกอย่างชัดเจน พระเจ้าจะมอบ ความหวัง ให้แก่ชีวิตของเรา ไม่ว่าสิ่งที่พี่น้องกำลังเผชิญอยู่ เป็นความท้าทาย ความไม่มั่นใจ ความกังวลใดๆ แต่พระเจ้าบอกชัดเจนว่าให้ชีวิตของเรานั้น มีความหวัง ในพระเจ้า ให้ชีวิตของเรา ที่อนุญาตให้พระเจ้ามาสถิต เป็นชีวิตแห่งความหวัง บทเพลงต่อไปที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ อยากให้เป็นคำอธิษฐาน เราใช้เวลานี้ที่จะ อธิษฐานกับพระองค์ผ่านบทเพลงนี้ ผ่านเรื่องราวส่วนตัวของเรา ไว้กับพระองค์ ในวันที่ต้องร้องไห้ เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจ ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอ อฝากไว้ที่พระองค์ พระไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ในวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแลไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกทุกอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบโยนทุกสิ่งไว้ที่พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ พี่น้องครับเราจะใช้เวลานี้อธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าด้วยกันนะครับ แม้ว่าชีวิตใครที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ เขาขอฝากไว้กับพระองค์พระเจ้า ว่าชีวิตที่จะมีความหวังในพระเยซูคริสต์ต่อไปเพราะเราไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพังแต่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ ให้เรายกเสียงของเราขึ้นนมัสการพระองค์อธิษฐานด้วยกัน อาเมน เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ เราไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ เราไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์ไม่ทอดทิ้งให้เราต้องเดินอยู่ลำพัง เพราะพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ คือความหวังในพระองค์ชีวิตคือความหวัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เยซู ข้าสรรเสริญพระองค์ไม่มีสิ่งไหนที่จะมาเปรียบ เทียบกับรักที่ให้พระองค์ เยซู ไม่มีคำไหนจะอธิบาย มีเพียงกายและทั้งจิตใจ ที่ตัวข้าอยากมอบถวาย เยซู เยซู แค่ได้ร้องเรียกพระองค์หัวใจข้าสรรเสริญ เยซู เยซู ขอเพียงได้อยู่ใกล้ชิดพระทัยพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ เยซู ข้าสรรเสริญพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนที่จะมาเปรียบ เทียบกับรักที่ให้พระองค์ เยซู ไม่มีคำไหนจะอธิบาย มีเพียงกายและทั้งจิตใจ ที่ตัวข้าอยากมอบถวาย เยซู เยซู แค่ได้ร้องเรียกพระองค์หัวใจข้าสรรเสริญ เยซู เยซู ขอเพียงได้อยู่ใกล้ชิดพระทัยพระองค์ ขอเพียงหัวใจของเราได้อยู่ใกล้ชิดพระทัยของพระองค์ แม้ว่าเส้นทางจะยากลำบาก แม้ว่าเราจะหกล้มคลุกคลานแค่ไหน เราก ก็จะยังนมัสการพระเจ้าของเราองค์พระเยซูคริสต์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้เป็นทั้งความหวังและความรักในชีวิตของเราเราขอฝากเส้นทางไว้กับพระองค์ ฝากไว้กับพระองค์พระเจ้า แม้มองไม่เห็นหนทาง ข้ายังตามพระองค์ แม้ยามลมลุกคลุกคลาน ข้ายังสรรเสริญ แม้เจ็บปวดหรือชื่นชม จะรักพระองค์พระเจ้าผู้เดียวข้าจะรักพระนาม เยซู เมื่อมองไม่เห็นหนทางข้ายังตามพระองค์แม้ยามลมลุกคลุกคลานข้ายังสรรเสริญแม้เจ็บปวดหรือชื่นชมจะรักพระองค์พระเจ้า ผู้เดียวข้าจะรักพระนามเยซู เยซู เยซู แค่ได้ร้องเรียกพระองค์หัวใจข้าสรรเสริญ เยซู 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 ขอเพียงได้อยู่ใกล้ชิดพระทัยพระองค์ พระนามเยซู เยซู แค่ได้ร้องเรียกพระองค์หัวใจข้าสรรเสริญ เยซู เยซู ขอเพียงได้อยู่ใกล้ชิดพระทัยพระองค์ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้า พระผู้ช่วยพระเจ้าผู้ช่วยและผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา พระเจ้ายิ่งใหญ่ อาเมนจิตข้าสรรเสริญ ข้าสรรเสริญ พระเจ้า พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ที่ประชุมเรายืนขึ้นด้วยกันดีไหมครับสรรเสริญสุดเสียงของเราข้าสรรเสริญพระเจ้า พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญพระองค์ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้า องค์พระผู้ช่วย อาเมน พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญ พระเจ้า พระ ผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เหนือทุกๆความท้าทาย ทุกๆความไม่แน่นอนในชีวิตของเรา ให้เราเปิดใจ รับฟัง เปิดใจ ที่จะให้พระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราพระเจ้าอาเมน พระเจ้าผู้ช่วยเราให้หลุดพ้นจากความตายและความบาป ร้องด้วยกัน พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ตบมือสรรเสริญให้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราด้วยกันนะครับอาเมนขอพระองค์ทรงอยู่กับเราในทุกๆย่างก้าวในชีวิตของเราสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน